อวัยวะที่ผู้หญิงมีแต่ผู้ชายไม่มี และอวัยวะที่ผู้ชายมีแต่ผู้หญิงไม่มี ทุกคนคิดว่ามีอะไรบ้างคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มที่ผู้หญิงมีแต่ผู้ชายไม่มี รังไข่ค่ะทำหน้าที่ในการสร้างไข่และสร้างฮอร์โมนเพศหญิง มดลูกสำหรับการตั้งครรภ์ต่อไปก็คือช่องคลอด เป็นทางออกของประจำเดือนแล้วก็ใช้ในการคลอดลูกค่ะ ปีกมดลูก ปีกมดลูกเนี่ยเป็นทางผ่านของไข่จากรังไข่ไปหามดลูกค่ะ สุดท้ายก็คือต่อมน้ำนมค่ะ ต่อมน้ำนมที่พัฒนาเต็มที่เนี่ยในผู้หญิงเอาไปสร้างน้ำนมค่ะ ต่อไปก็คืออวัยวะที่ผู้ชายมีแต่ผู้หญิงไม่มีค่ะ อัณฑะสร้างอสุจิแล้วก็สร้างฮอร์โมนเพศชาย ต่อมลูกหมากทำหน้าที่ผลิตของเหลวที่ช่วยหล่อเลี้ยงอสุจิ องคชาตใช้ในการขับถ่ายปัสสาวะแล้วก็สืบพันธุ์ถุงอัณฑะทำหน้าที่ห่อหุ้มแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิของอัณฑะค่ะ นี่ก็คืออวัยวะที่แตกต่างกันระหว่างเพศหญิงแล้วก็เพศชายค่ะ สุดท้ายก็คืออวัยวะที่ทั้งสองเพศมี แต่ทำงานต่างกันค่ะ นั่นก็คือเต้านม ผู้หญิงสามารถผลิตน้ำนมได้ ในขณะที่ผู้ชายไม่สามารถทำได้ค่ะ และที่มีเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือฮอร์โมนเพศ ผู้ชายจะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงกว่า แต่ผู้หญิงจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนสูงกว่าค่ะ จะเห็นได้ว่าอวัยวะที่ไม่มีในแต่ละเพศจะเกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์แล้วก็การเจริญพันธุ์เป็นหลักค่ะ